หนึ่ง สอง ก็เสียหลักตลอดเลย อยู่นี่ค่ะ
ยิ้มสวยๆ ชิดซ้ายไปสิลูกชิดซ้ายไว้ เออ
ก็ควรจะหยุดได้แล้วนะ
ต้องอยู่ทางซ้ายนะอย่าเลยเส้นกลาง กฎของการขี่รถก็บนถนนคืออย่าเลยเส้นกลางเนี่ยเราต้องขี่ซ้ายไว้เมื่อกี้น้องออกมาเส้นกลางครั้งเอาไปสตาร์ทไปว่างแล้ว
พ่อส่วนบ้าน
ชิดซ้ายรถมาข้างหลังหนึ่งคัน สองคันเลยไม่ใช่หนึ่งคันให้รถไปทีละคัน อย่าเลี้ยวนะลูกชิดซ้ายไว้รถมา รถยังมาอยู่ ถ้าหยุดก็เบรกตรงนี้เลยไม่ต้องเลี้ยวค่อยเลี้ยวให้รถพ้นก่อน ไม่ต้องเลี้ยวลูกไม่ต้องเลี้ยวเบรกอยู่เฉยๆเบรกอยู่เฉยๆ เออหยุดไว้อย่างนั้นแหละ ดูรถก่อนก่อนจะกลับรถดูรถก่อนหันมาดูรถก่อนมีไหม ไม่มีก็เอาเลยเลี้ยวมา เหนื่อยเหรอ
ขอไปดูสวนได้ไหมอ่ะ
ขี่ในสวนใช่ไหมอ่าไป
แต่ว่าไม่ ใครจะ
อะไรนะ
ใคร